สบายดีหมู่คู่สู่ผู้สุคนเนาะมื้อนี้ก็พ้อกับดอน Channel อีกคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกสิมา เอ่อเฮ็ดกับข้าวคือเก่าหั้นแหละพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ด อยู่ซื่อๆก็ มันบ่มีหยังสิได้เฮ็ดเนาะก็เลย คือว่าลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละวะเพราะว่า บ่ได้ดอนก็บ่ได้ลงคลิปประมาณ สี่ห้าหก มื้อแล้วล่ะ ก็เลยคิดอยากเอาลงจักหน่อยแหน่น้อยหนึ่ง เนาะ พอได้อ้ายน้องเราได้เบิ่ง
Okay.
กะ มื้อนี้กะสองเมนูเนาะที่สิเฮ็ดก็มีอยู่ผัดกะเพรา หมูสับเนาะแล้วก็ อ่าต้มจืดต้มจืดไข่น้ำเพิ่นว่า พี่น้องพี่น้องเคยกินหรือบ่ก็บ่รู้เนาะแต่ว่า อ่าอันนี้ก็ สิลองเฮ็ดกินลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะก็เลยลองลองเฮ็ดเบิ่ง กะ ไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง เออ ก่อนจะไปเนาะลืมหน่อยหนึ่ง <laughs> ก่อนจะไปรับชมเนาะให้ทุกคน กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้อง อ่าแล้วก็กดติดตามกดกดไลค์ให้ล่ะพี่น้อง อ่ะพี่น้อง สำหรับเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบก็อันคือเก่า ผัดกะเพราหมูสับเนาะก็ต้องเป็นหมูสับอยู่แล้ว กะเพราก็ต้องมีกะเพราเนาะ พริก ก็คือเก่าเนาะพี่น้องผัดกะเพราเนาะ เร่งไฟจักหน่อย หลังจากห่างหายไปประมาณ สี่ห้า มื้อ มื้อนี้ก็จะมาลงคลิปใหม่อีกผัดกะเพรา บ่แม่นว่า เออช่องบักดอนนี่เป็นแต่ผัดกะเพราบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันแล้วแต่ช่วงคิดอยากแล้วก็เฮ็ด <laughs> ผัดเป็นแต่กะเพราหมูนี่บ่นี่ว่า ถ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อช่องดอน สปป.ลาว โอ้ก่อน ถ้าผู้ใดที่ว่ามักบ่มักเผ็ดปานใดก็ลดปริมาณพริกลงก็ได้พี่น้อง ผู้ใดมักเผ็ดๆก็ก็คือจั่งซี้แหละตำใส่หลายๆ หมูลงเลยพี่น้องจวด เฮ้ยแน่ <laughs> แดงเนาะหมู ตัดหญ้าคนนะ ใส่จองเนาะพี่น้อง อืมพอแล้ว พออยู่แบบ เมื่อไหร่ก็พัดตัวนี้นะพอ เริ่มจะสุกแล้วนะพี่น้องถ้าสุกแล้วก็จังใส่เครื่องปรุงเนาะ ผัดให้เข้ากันซะก่อน ใส่ ใส่เครื่องปรุงเลยพี่น้องมันนี่ แล้วแต่คนมักเด้อทุกคนไผมักรสชาติแบบจัดจัดจ้านก็ ใส่เครื่องปรุงสีละลายเนี่ย เข้มข้นว่าซั่นซะ เอาตามใจมัก เริ่มหอมแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องใส่ใบกะเพรา แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันให้ผักมันให้ผักมันสุกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ แล้วก็ปรุงหม้อได้เลย มันมีมีถั่วเนาะใส่ถั่ว ลงเลย แรกเนาะพี่น้อง ให้ทอดไข่เป็นแผ่นจังซี่ก่อนเพื่อว่าเอาไปใส่หั่นแกงจืด เป็นแผ่นแล้วก็ตัดใส่ตัดใส่เนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง โสมหน้าของไข่ ที่ว่าสิเอาไปใส่ต้มจืดไข่น้ำเนาะ บ่แม่นเอาใส่เป็นแผ่นนี่เด้อพี่น้องหั่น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 เป็นตอนเป็นตอนแล้วก็ เอาไปใส่ต้มจืดเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดต้มจืดกันเลย พี่น้องเครื่องปรุงที่ว่า ใส่กับแกงจืดนี่ก็มีอยู่ต้นหอม กับเพียง ผักเทียมเนาะพี่น้อง เราจะหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอาไปใส่กับแกงจืดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย แต่แต่คนมักพี่น้องใส่น้ำหลายก็ได้แล้วแต่เนาะ รออีกประมาณ สิบห้านาที เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องสองเมนูมื้อนี้แกงจืดไข่น้ำครับ กะเพราหมูสับ
ไม่ใช่ต้มจืดกุ้งนะเนี่ย
<laughs> เอาเปลี่ยนแล้วติ
ต้มจืดกุ้ง
ฝากกดติดตามกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจหลายๆ